เฮ้ยเฮียรถพี่มี Wi-Fi ด้วย
เฮ้ยแน่อยู่แล้วเจ๋งมาล่ะ
ดีนะพี่ที่เรามามอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ต้องมาแย่งจับโกสคนอื่นต้องค่อยตามซอยให้ด้วยไม่เหมือนในพวกรถตู้ไปได้แค่ถนนใหญ่
<laughs> นี่พี่โชว์สักอย่างเว้ยสุดยอดเรื่องบริการอยู่แล้วแล้วนี่จะไปไหนต่ออ่ะ
ถึงแล้วจ้าเด็กๆบ้านนี้นี่เอง
พี่ละนา ทำไมต้องมาจับที่นี่ด้วยอ่ะ
อะไรเนี่ยอันนะ มาจับโกสต์เอมอน มันก็ต้องบรรยากาศแบบนี้สิครับมันถึงจะสมจริง และอีกอย่างหนึ่งนะทัวร์เนี้ย เป็นทัวร์พิเศษ พี่จัดให้แบบ VIP เลยนะรับรองว่ามีโกสต์เอมอนให้จับเพียบ <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปรอทางโน้นมีอะไรเนี่ย call มา บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย โห
งั้นหนูไปก่อนนะ
จะไปกันยังอ่ะ
ไปดิ ไป
แล้ว คุณผู้ชายท่านนั้นนี่เขาจะไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ ฉันอยากไปกับเธอแค่สองคน
อุ้ยทางนี้เหรอ โหแพลวตรงนู้นเยอะแยะเลยเร็วๆมาเร็วๆ
เอาเฮ้ยยังไง จะไปทางนู้นหรือว่าจะไปทางนี้ เฮ้ยอย่ามัวแต่ลีลาเว้ยน่ารำคาญ
นี่ มันอยู่แถวๆนี้แหละนะ
ลินมาลินมา
หรอ
ใช่ใช่ใช่
แต่ในแผนที่มันน่าจะเจอแล้วนะ
นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยฉันว่าเราใกล้แล้วอ่ะ นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่เอง ใช่ป่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ค่ะพี่
เอาเลย
ไปตรงไปก่อนนะพี่ตรงไปก่อน
ได้ดิ
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะพี่
เออข้างหน้าใช่ไหม
เฮ้ยพี่ผีปอบพี่ผีปอบ
ไอ้แดนไอ้ทำอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวรถจะล้มเหรอเฮ้ย ไอ้แดนไอ้แดนเดี๋ยวรถล้มไอ้แดน
มันอยู่แถวนี้นะหนูว่า
โกสอะไรนะ
โกส
โกสเอมอนค่ะ
มีโกสเอมอนน่ะมี
ไหนอะคะ
แต่นี่ มีกว่า เอมอนน่ะ เอาเปล่าวะ
เฮ้ยพี่ ทำไมต้องกวนด้วยอะฮะถามแค่นี้เองเป็นไรอะ
เฮ้ยน่า
ลาบปากมาแล้วเว้ย คืนนี้ ขึ้นสวรรค์แน่ๆ
เฮ้ย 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 เป็นไรมากเปล่าวะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแพรตรงนี้เยอะแยะเลย เออเนี่ยเฮ้ยข้างบนนี้ก็มีดูดิดูดิ เฮ้ยเยอะแยะเลยเข้ามา
มีใจให้เธอ right now
ร้องซะดังเลยนะ
โอ้ย ไอ้แดน ไอ้น้องเลวพาฉันล้มโอ้โหห่วงแต่จับม่อนอยู่นั่นแหละรถฉันก็ยังผ่อนไม่หมดเนี่ย
เฮ้ยพี่
อะไร
ตรงนี้มีอีกตัวนึงด้วยเนี่ย
โอ้ โห
โถ่เอ้ยเรื่องหมูหมูน้องๆครับ ตอนนี้นะฮะ พี่โทรเรียกตำรวจจับไอ้ขี้เมาคนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัว เรื่องนี้จิ๊บจ้อยมาก พี่จัดการได้ส่วนน้องๆทุกคนเนี่ยเชิญไปจับโกสต์เอม่อนต่อได้เลย สบาย
ลาดหน้าครับ พี่ไม่ต้องพูดเอาหน้าหรอกครับ เวลาที่เขามีปัญหากันเนี่ย พี่หายหัวไปไหนครับ
พี่หลับอยู่ในรถไงครับ
นี่ไง เราเลยไม่ควรฝากชีวิตกับคนแบบนี้ แล้วผมถามหน่อย ดึกดื่นแบบนี้ออกมา ไม่กลัวกันเหรอ
กลัว แต่ว่ามันมีผีให้จับเยอะดูดิ <laughs> เยอะแยะเลยเห็นไหม
มารีน่า ถ้าปราบภัยไปช่วยไม่ทันน่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
ขอบใจนะบาปภัย
ขอบใจนะ
เกมอ่ะ เขาสร้างมาให้เล่นเพื่อคลายเครียด ไม่ใช่ให้เล่นจนเกินพอดีแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและกับผู้อื่นแบบเนี้ย เหตุการณ์ครั้งเนี้ย ผมถือว่าทุกคนได้บทเรียนไปแล้ว ผมจะไม่ฟ้องอาจารย์ เรากลับกันเถอะ
เฮ้ย
มังกร
ผมก็แค่โหลดมาเพื่อศึกษา
โอ้ย
แล้วบอกว่าไม่เล่น
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมารอก็ได้
ผมมันน่าตีเนาะ
อย่างน้องแดนสุดหล่อเนี่ย มีด้วยเหรอ คนที่เขาไม่สนใจอ่ะ
ก็พี่แพรวไง
พุทธ เราเคยหว่านเสน่ห์ใส่เธอเหรอ
เคย พี่เฝ้าดูพฤติกรรมน้องมานานแล้ว เห็นตามจีบสาวๆไม่เลือกหน้าเลยนะ
คือผมก็คุยกับพวกเขาปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าพี่เขาจะมาชอบผมก็ คงไม่แปลกเพราะคนมันเสน่ห์แรงอยู่แล้ว
นายว่าแดนจะชอบพี่แพรวจริงๆไหมอ่ะ
ก็ถ้าเกิดชอบจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอก
มีใครเห็นแพรวบ้างอ่ะ
คนของตัวเองทำไมไม่ดูแลให้ดีๆวะ ปล่อยไปคนอื่นได้ไง
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอ่ะเพิ่งรู้นะว่าชอบกินของเพื่อนอ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าเจนนี่ นี่นายสนุกมากใช่ปะ หว่านเสน่ห์ไปทั่วอย่างเงี้ย
ถ้าเธอจะมาหึงเรากับพี่แพรวตอนนี้ก็ คงไม่ทันแล้วนะ